วันนี้ทำอะไรเนาะ ทำอะไรคะ
จ้างออกสี่คน ก็เลยมาบอกแทน
ขึ้นไป
อืม
ทีนี้บอกว่า ให้ทำงานสิ้นสาเหตุอะไรแค่บอกหัวหน้างานมาบอกปากต่อปากกับหนูเฉยๆค่ะยังไม่ได้เขียนชื่อ
เนาะ เอา หนูเขียนเลยว่า
ไม่ได้ให้ดู
ผมมีต้องเขียนใบเดียวกันไหมครับหรือว่ามันคนละใบ
เขียนคนละใบ
เพราะผมก็โดนใบเดียวกันแต่ผมหนักกว่าน้องด้วย หนักกว่า
ชีพนะคะเอา
ก็รับจ้างก็ได้ไม่เป็นไรรับจ้าง
มันว่างงาน
ประเด็นเดียวกัน
เคสเดียวกัน
ก็
เคสเดียวกัน
ร้องเหมือนกัน
ร้องเหมือนกันครับ
ภายในไอ้
ตอนเข้าเนี่ยเราได้ทำสัญญากับอบต
สำหรับการทำไอ้จ่ายเงินเดือนนะคะ
อืม
เงินเดือนมันก็ต้องจ่ายเดือนต่อเดือนอยู่แล้ว หัวหน้างาน ไม่ได้มีหนัง
ยังไม่ได้ออก
แต่เขาทำไอ้บันทึกขึ้นมาเนาะที่ว่า
หน้าที่ตรวจสอบ
คนนี้เป็นคนยื่นแล้วก็เขียนว่ามีใครบ้าง
ทีนี้กรณีของ
ตายหลงค่อยลืม
ทำไมมันถึงยกเลิกจ้างใช่ไหมคะ ปลายทางเนาะ ก็มีหนังสือมาจากผู้บริหารคือนายกสามารถที่จะทำอะไรได้
ก็ปฏิบัติงานอยู่ที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับของกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะครับตำแหน่งงานธุรการ นะครับ ก็ได้มาปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 1 ปี 10 เดือน 15 วัน
ในสัญญา
ในสัญ
สัญญาอะไร
ญาของจ้างเหมาบริการ นะครับปฏิบัติงานถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 นะครับ แต่ตัวกับผมเองและก็น้องๆนั้นได้ถูก เลิกจ้างก่อนกำหนด นะครับ มีหัวหน้าระดับ เจ้าหน้าที่พัสดุนะครับ มาบอกนะครับ ให้พวกผมนั้นได้เลิกปฏิบัติงาน
มาแจ้งด้วยวาจา
มาแจ้งด้วยวาจานะครับ โดยไม่มีหนังสือและก็ ทางท่านปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเพียไม่ได้รับ ทราบนะครับว่าจะมีการนำพนักงานจ้างออกนะครับ ซึ่งพวกเรานั้นก็ได้รับความเดือดร้อนกันทุกคนนะครับ แล้วก็เนื่องจากภาวะสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในตอนนี้นี่ ยิ่งเป็นช่วงที่ ประชาชนนั้นมีความเดือดร้อน นะครับ รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับในการที่ต้องการให้ประชาชนนั้นได้ทำงาน การที่บอกว่าไม่มีงบประมาณจ้างนั้น ผมและน้องๆ ที่ออกไม่เชื่อ ว่างบประมาณจะขาดครับ เพราะว่าถ้าขาดจริงเนี่ย ถ้าขาดจริงอบต.อื่นเขาก็ต้องเอาพนักงานเขาออกเหมือนกัน
ที่อื่นไม่มี
ที่อื่นไม่มีครับ ที่อื่นไม่มีอย่างนี้หรอกครับ
เราจะฝาก
หลายภาระมีงวดรถมีอะไร แล้วก็ที่ออกมาก็คือ เงินเดือนที่ทำอยู่ก็ไม่ได้เยอะ ก็เงินเดือน 7,000 ที่เขาจ้าง ถ้าออกมาก็ลำบากอยู่ค่ะ
จะมีมาร้องศูนย์ทำเรื่อง
อ๋อก็ขอความเป็นธรรมค่ะว่า
ขอความเป็นธรรมเรื่องอะไร
ทำไมเขาเอาเราออก หรือเราก็ทำงานดีดูแลเด็ก เขาเรียกอะไร ครูศูนย์เด็กต้องละเอียดอ่อน ต้องดูแลเด็กเยอะจำนวนเยอะ แล้วถ้าหนูออก ครูศูนย์เด็กที่เหลืออยู่ก็จะลำบากหน่อย เพราะว่าเหมือนหนูออกแล้วคนนึง แล้วก็ได้ยินว่าน้องอีกคนนึงก็กำลังจะออกเหมือนกัน เพราะเขาได้งานใหม่ เขายังจบนักเรียนจบใหม่ๆ แล้วถ้าเหลือ2คนก็จะลำบากอยู่ค่ะ
ตอนนี้ถ้ามีโอกาสจะเข้าไปทำงานที่เดิม
ก็ถ้าผู้ใดให้โอกาสก็กลับไปค่ะ